พยากรณ์ฝนสะสมรายวัน สิบห้า วันล่วงหน้า ระหว่าง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบ กันยายน หกแปด จากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป ECMWF ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกแปด ประเทศไทยยังมีฝนตกกระจายและตกต่อเนื่อง โดยมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน ภาคกลางด้านตะวันตก จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุคาจิกิ ที่ปกคลุมภาคเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม รวมทั้งร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนในช่วงนี้ ต้องเฝ้าระวังสภาวะฝนที่ตกหนักและฝนตกสะสม อาจทำให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่งได้ ช่วง ยี่สิบแปด สิงหาคมถึง หก กันยายน หกแปด ประเทศไทยยังมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่ง ฝนอยู่ในเกณฑ์กระจายถึงเกือบทั่วไป จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำ และร่องมรสุมที่จะเลื่อนลงมาพาดผ่านอีกครั้ง ยังต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่อง ช่วง เจ็ดถึงสิบ กันยายน หกแปด ประเทศไทยมีแนวโน้มฝนลดลงบ้าง วันนี้ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกแปด พายุคาจิกิได้สลายและอ่อนกำลังลงแล้ว ข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามการประมวลผลข้อมูลใหม่ ใช้เป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจและติดตามสภาพอากาศเบื้องต้น